โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Channel กับผมเฟิร์สนะ ในเกม Animal Crossing Pocket Camp นะ ซึ่งเป็นเกม Animal Crossing ในมือถือนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าจะเอาลง Steam นะ Animal Crossing แบบ PC เนาะ แต่บังเอิญว่ามันเป็นเกมเพย์ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ลงให้นะ ก็ต้องใช้เวลานานหน่อย เราก็เลยมาเล่นในโทรศัพท์กันก่อนนะครับ ผมขอจับผีเสื้อก่อน ก็คือก่อนอื่นผมจะแนะนำระบบเกมก่อนนะ ก็คือ เหมือน Animal Crossing ปกติเลย แต่แค่ต่างกันว่า เกาะมันจะแยกคือมีเกาะผลไม้ เกาะปลาน้ำจืด เกาะปลาทะเล แล้วก็เกาะพวกแมลง แล้วก็เกาะเรานะ แล้วก็มีที่เป็นเกาะหาแร่โดยเฉพาะแต่งเติมรถอะไรพวกเนี้ย ตกแต่งรถเรานะ ซึ่งรถผมอันนี้รถน้องเลียวเนาะ น้องเลียวจากช่องเลียวคงเกมเมอร์ทีวีจับก่อน นะครับผม ก็ผมเล่นเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อวานเนาะ ก็คือมันกินพื้นที่ไม่เยอะหรอกเกมเนี้ย 800 MB เอง นะ อันนี้คือตัวละคร ของเลียวนะครับผม ก็คือเขามาเยี่ยมบ้านมันก็เลยโผล่มา อันนี้ก็รถของน้องเลียวเขานะครับ ก็แอดเพื่อนไว้แล้วแหละนะ ก็คืออันนี้จะเป็นเกาะของพวกแมลงนะ ก็จะมีผีเสื้อ มีด้วง มีแมงปอ แต่ที่หายากส่วนใหญ่จะเป็นแมงปอกับด้วงนะครับผม อันนี้จะเป็นผีเสื้อลายเสือเนาะ ชึบ นะครับผม ระบบแรกคือระบบจับแมลง วิธีการจับคือกดไปที่ตัวแมลงที่เราอยากจับนะ อย่างเช่นผมจะจับไอ้ด้วงเขียว แล้วมันจะขึ้นแท็บ พอขึ้นแท็บให้เรากดปุ่ม ก็คือกดหน้าจออีกทีหนึ่งมันจะเป็นการจับนะครับผม แต่ถ้าเกิดกดเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปก็อดได้นะครับ ต้องให้ตรงจังหวะคือขึ้นปุ๊บกดเลยอะนะครับผม ส่วนในน้ำผึ้งตรงกลางนั่นคือ มันจะเป็น ที่เอาไว้ จับแมลงนะ คือจะมีหลายแบบมีของผีเสื้อโดยเฉพาะ ของด้วง นะครับ แล้วก็ของ คือรวมนะ ครับผม เดี๋ยวสาธิตให้ดูแล้วกัน มันต้องใช้ Leaf Ticket นะครับผม อันนี้ผมเอาของด้วงแล้วกัน อันนี้คือสาธิตนะ ให้ดู คือพอใช้ปุ๊บ ตัวเราจะหยิบน้ำผึ้งมาเทนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นของพวกด้วงโดยเฉพาะ แล้วมันก็จะมากินกันเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ได้แค่ด้วงอย่างเดียวนะ แต่ส่วนใหญ่จะได้ด้วงเนาะ มาดูกันที่เราได้มามีทั้งหมด 9 ละ 10 ตัวนะ โดยที่มีตัวหายากอยู่ทั้งหมด ตอนนี้ได้ตัวหายากมาทั้งหมด 6 ตัวนะครับผม ตัวแรกสีเขียวนะด้วงผลไม้ ตัวต่อมาเป็นมิยาบิสแต็กก็คือ ไอ้ด้วงกวาง เอ้ยไม่ใช่ด้วงกวาง ด้วงครีมนะ ด้วงครีมมิยาบิ เอ้ยมิยาบิก็แย่แล้วมิยามะ โอ้เรียก สลับกันหมดแล้วดูการ์ตูนมากไปนะ ก็ต่อไปก็จะเป็น Hornet Dynastis นะฮะ ก็จะเป็น ด้วงคาบุโตะแหละ นะครับผม แล้วก็มีผีเสื้อลายเสือ ผีเสื้อปกติ ผีเสื้อสีเหลืองนะ แล้วก็เป็นพวกด้วง เสร็จปุ๊บลงท้ายด้วย Banded Dragonfly ก็คือแมงป่อนะ โอเค นะครับผม ก็ เกาะนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็แต่ละเกาะอุ้ย เมื่อกี้เต็มหน้าหรือด้วงบินนี่ ก็คือแต่ เราเดินชนต้นไม้ด้วงมันก็หนีนั่นแหละ อย่างที่เห็นนะ พอตอนแรกผมก็เดินชน เผลอเดินชนเนาะ ก็คือแมลงตอนนี้ผมยังเจอแค่นี้อยู่นะครับผม แล้วก็แต่ละเกาะก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ ประจำเกาะนั้นด้วย ต่อไป ไปเกาะน้ำตกนะ เพื่อที่จะไปดูว่ามันมีปลาน้ำจืดอะไรให้จับบ้าง ก็น้องเลียวคุงจากช่องนั่นแหละ เลียวคุงเกมเมอร์ทีวีเขาอะ น้องเลียวเขาจับ กุ้งแม่น้ำได้ ทีนี้ผมยังไม่มีไง ยังไม่เคยจับได้เลยนะฮะ ชึบตกปลา ไอ้รถที่เห็นลายแถบตรงนี้เป็นรถผมนะฮะ อันนี้ปลาคาร์ฟ นี่ปลาคาร์ฟอ่ะ ไอ้ด้านหลังจะเป็นต้นไม้นะ อันนี้ ไอ้ เพื่อนบ้านนะครับผม ถ้าเป็นในของ อะไรนะ ในของเกมเพลย์มันจะเป็นเพื่อนบ้านเนาะ อยู่เกาะเดียวกับเรา แต่ ถ้าเป็นของไอเกมโทรศัพท์คือมันจะอยู่แคมป์นะครับผม แคมป์ที่เป็นเหมือนบ้านเราเลยอะ แต่ทีนี้ เรียกไงดี คือ ตอนนี้ตัวละครผมเวล16แล้วไง เกินเวล15แล้ว มันก็เลยย้ายไปอยู่บ้านส่วนตัวได้แล้วก็ให้เพื่อนอยู่แคมป์กันนะครับผม ก็นี่นะ ก็จะมีที่จับปลาตรงนี้ด้วย เมื่อกี้เห็นแวบๆ อุ๊ย ตัว ระดับกลางไม่ถือว่าใหญ่มาก จึ๊บหนึ่งครั้ง อาจ้า เร็วเกินไปจบแล้วไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ทุกอันให้ อันนี้คือจะมีสวิงจับปลานะในแม่น้ำ จะมีแบบปกติปลาขนาดเล็ก แล้วก็ปลาขนาดใหญ่นะฮะ ปั๊บ ใช้ให้ดูแล้วกัน นะครับผม นี่เห็นไหมมันจะมีปลาโอกาสได้ปลาเล็กแล้วก็ปลาขนาดใหญ่ด้วย เนาะ ชึบ โดยที่มาดูกันว่ามีปลาอะไรบ้างมี black bass catfish ก็คือปลาดุก cherry salmon นะ ปลาคาร์ฟเล็กแล้วก็ลูกออสแล้วก็ black bass แล้วก็ catfish ก็ปลาดุก <laughs> และของก็เต็ม ผมจะขายปลาที่เรียกว่าปลาลิ้นหมานะฮะตัวละ10 บาทขายไปก่อน ก็อันนี้ในตัวผมนะก็จะมีปลาที่หายากคือจะมีปลาทูน่าตัวละ 5,000 King Red Snapper ตัวละ 50,000 นะครับผม ก็ตกได้เนาะ ส่วนในของด้วงนี่ตัวที่แพงคือ Giant Stack นะฮะตัวละ 5,000 คือหายากมาก นะครับ ต่อไปก็คือเกาะนี้มันก็แค่นี้แหละแล้วมันก็มีผลไม้เล็กน้อยอะไรพวกนี้ นะ ก็เกาะนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไปเกาะ ไอ้นั่นกัน ปลาทะเลเนาะ <coughs> ไปเกาะปลาทะเลเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเกาะไอ้พวกผลไม้ เสร็จปุ๊บก็กลับไปที่เกาะเราแล้วก็กลับบ้านนะแล้วก็จบคลิปนะครับตามนี้ ก็แค่มาแนะนำระบบเกมนะฮะ <coughs> ระหว่างรอก็ โอเคมาละ <coughs> ก็อันนี้จะเป็นทะเลนะฮะเสียงเริ่มแหบแล้วเนี่ย <coughs> โอเค ก็จะเป็นปลาทะเลนะก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ว่าไป ไอพวกปลาตัวอุ๊ย อันนี้ไม่ใหญ่มากระดับกลาง เอ้า <coughs> ชุบ อันนี้ red snapper ธรรมดานะ ของผมได้ king มันก็เลยโอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอันนั้นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นของพวก ปลาทะเลนะเดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกัน เพราะยังไงไอ้พวก <coughs> Reef ticket นะ มันไอ้นั่นได้ละ คือมันแจกจากการทำ quest นะ สังเกตแล้วจะได้10ตัวทุกครั้งนะ ก็คือจะมีตอนนี้ที่เห็นมีปลาลิ้นหมาปลาหมึก red snapper นะปลาผีเสื้อ มีเปลือกหอยด้วย มี mackerel นะฮะแล้วก็นั่นแหละก็มีอยู่แค่นั้น ก็มันจะเป็นทำนองนี้นะครับผม โอ้ของเต็มเยอะ ผมขายปลาหมึกก่อนแล้วกัน ปลาหมึกมันได้เยอะ คือมันตกได้บ่อยมากเลย นะครับ แล้วผมก็ตกมาน้ำได้ด้วย คือของปลาบางตัวมันหายาก อุ๊ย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  ตัวกำลังดี ไม่ใหญ่มาก ขนาดกลาง ฮุบ Red snapper นะครับผม ก็เกมมันก็จะเป็นระบบแนวนี้แหละ แต่ผมยังไม่เห็นพิพิธภัณฑ์ของเกมนี้เลยนะ ถ้าเป็นของในเกม พวกเกมเพย์อ่ะเห็นแล้วพิพิธภัณฑ์ แต่ในมือถืออ่ะผมยังไม่เห็นเลย นะครับผม โอ้ย โอ้ย ก็แชทเด้งมาก็ไม่ต้องไปสนนะ น้องเลียวเขาส่ง มาเฉยๆ พอดีวันนี้นัดเล่นเกมกันนะ แล้วผมไม่ว่างอัดคลิปเนาะ ก็เลยไม่ได้เล่นกันละ อันนี้ก็จะเป็นกรอบผลไม้นะ ก็จะมีให้เก็บมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกแพรส้ม แอปเปิ้ล เชอร์รี่ ลูกพีช อะไรพวกนี้นะ ซึ่งอันนี้ผมเก็บไปหมดแล้ว มีเลมอนด้วยเนาะ อันนี้คือผมเก็บไปหมดแล้ว ก่อนนี้ก็จะมีแต่ผลไม้เนี่ย ผมขออนุญาตเคลียร์ ไอการแจ้งเตือนโทรศัพท์นะครับผม โอเค อันนี้ก็เพื่อนบ้านเราเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาไปอยู่ด้วย โอเค งั้นไปตรงแคมป์กัน มันจะเป็นเกาะเรียกว่า เกือบสุดท้ายอะ พร้อมเดี๋ยวผมจะพาไปร้านต่างๆก่อนแล้วค่อยแวะกลับบ้านแล้วก็จบคลิปนะครับผม พอนี่10 นาทีเอง ก็คือระบบเกมมันไม่มีอะไรมากก็คือปลูกผักจับแมลงขาย ตกปลาขายแค่นั้นเองนะ แล้วก็ขาย แบบขายปกติเลยกับขายแบบเปิดขายออนไลน์อ่ะ ขายให้เพื่อนได้นะ ตอนนี้จะเป็นบ้านของไอ้พวกเพื่อนบ้านผมเนาะ ก็จะมีไอ้หมีโคอาล่าเนี่ย มีไอ้อพอลโลก็คือนกอินทรีตัวนี้ที่ผมเอาเสื้อมานะ ก็คือ ท่านหัวใจมันถึง7หัวใจเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละเราจะได้ชุดมันมานะ แล้วก็จะมีตัวหมาที่ยืนอยู่นู่นก็คือโกดี้นะ ชื่อโกดี้ นี่ ก็คือไอ้พวกชุดนี้ผมได้มาแล้ว นะครับผม มันก็จะไม่มีอะไรมากเนาะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูที่ปลูกต้นไม้ก่อน อันนี้จะเป็นที่ปลูกต้นไม้นะ ซึ่งก็ยังไม่โตหรอก นะครับ ก็โอเค ไป กลับ เดี๋ยวออกมาข้างนอกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ซื้อของ มันจะมีร้านเสื้อผ้า ไอประกวดแต่งบ้านเนาะ แล้วก็มีที่ ตกแต่งรถ มีเรือ สำหรับหาแผนที่ แล้วก็มีที่หาแผนที่นะ ตอนแรกผมเห็นไอ้นกฮูกเนี่ย ผมนึกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ แต่พอเข้าไปดู เนี่ยพอผมเข้าไปดูได้ปุ๊บเอ้ามันเป็นที่หาของในแผนที่ก็เลยไม่เอาดีกว่า ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีพิพิธภัณฑ์เปล่านะ แล้วมันกดโชว์ปลาอะไรในนี้ไม่ได้อันนี้คือ คุกกี้เสี่ยงทายนะ ก็คือเอาไว้เปิด เอาออกมากินเนาะแล้วก็ Facebook ขออภัยนะก็คือเปิดเอาออกมากินเราก็จะได้ของต่างๆจากในนั้นด้วยนะครับผม แล้วอันนี้จะเป็นพวกร้านเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นพวกตลาดเนาะ มีร้านเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ย นะครับผม ตามนั้น ส่วนตอนนี้ก็รอ เกมโหลดโอเคมาถึงแล้ว เนี่ยมา ทอมมี่ อ่าฮะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ โอเค ก็นี่นะร้านไอ้ คุกกี้เสี่ยงทายก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านพวกเฟอร์นิเจอร์ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้า มูมีลายทหารด้วยอันนี้ก็จะเป็นพวกพาทัวร์นะครับผมอันนี้จะเป็นเขตของพวกตลาด ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น คือกดรูปบ้านอันนี้จะเป็นสถานที่ คือประกวดตกแต่งบ้านนะ ก็ไม่มีอะไรมากอยู่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูไอ้ที่นั่นก่อน นี่ ไอ้ที่ตกแต่งรถนะครับผมก็จะมี slot machine ให้เล่น เพื่อเอาของรางวัลไปแลกของอย่างนู้นอย่างนี้ได้นะมันจะเป็นเหรียญเอาไปแลกได้ แลกของปุ๊บ แล้วก็มี ไอ้ที่ตกแต่งรถนะฮะตรงนี้จะเป็นที่ตกแต่งรถนะครับผม แล้วก็มีไอ้ตรงนี้ไม่รู้ทำอะไรได้น่าจะขายมั้ง เพราะมันไม่ใช่รูปนี้ตอนแรกอะ น่าจะเป็นที่ขายรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตกแต่งรถได้แล้วอันนี้ก็จะเป็น slot machine ที่ผมว่าเนาะ โอเคมันก็ไม่มีอะไรมากเพราะฉะนั้น ไปกลับบ้านนะ ส่วนไออันที่เหลือเดี๋ยวผมไปอธิบายที่บ้านเราละกันนะ ก็คือ part นี้ก็จะเป็น part สั้นๆนะก็ไม่ได้เล่นอะไรจริงจังมากเพราะระบบเกมมันไม่เหมือนใน gameplay นะ คือระบบเกมมันไม่เหมือนใน gameplay ที่ gameplay มีอะไรให้ทำเยอะกว่านี้ไงอันนี้มันแต่งเกาะอะไรไม่ได้เลยนะ ทำได้แค่จับ ไอ้พวกแมลงตกปลา สร้างบ้านตกแต่งห้องแค่นี้เองไม่มีพิพิธภัณฑ์ด้วย นะครับก็ที่จะอธิบายคือ ไอ้นก เนี่ยเพลิแกนนะฮะก็คือ สมมุติเราจะส่งของให้เพื่อนเนี่ยแต่แบบทำ quest ส่งของให้เพื่อนแต่ขี้เกียจไปเกาะนั้นก็ฝากไอ้นี่ได้นะครับผม แล้วก็จะมีไอ้นี่เรือ เอาไว้สำรวจ เนี่ยสำรวจแผนที่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละอันนี้ก็เป็นบ้านผมเนาะแล้วก็จะมีเหมือง ซึ่งเหมืองมันต้องใช้เพื่อนช่วยนะ นี่ต้องเวล50เท่านั้นมันถึงจะมีชั้น2นะ ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งเวล16เองโหลดมาเล่นวันเดียว ก็สำหรับเกม Animal Crossing ในโทรศัพท์ หรือที่เรียกกันว่า Animal Crossing Pocket Camp ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละระบบเกมนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมันเอาลง Steam หรือลง PC เมื่อไหร่ผมก็จะซื้อมาเล่นเนาะ หรือไม่ก็อาจจะรอ เล่นในเกมเพย์เอานะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ